ครับวันนี้ก็เรามาเตรียมอาหารให้นกเขาใหญ่กัน หรือให้เจ้าบุญมี อาหารที่ผมป้อนนะครับก็มี2อย่างผสมกัน มีอาหารไก่ แต่มันเป็นเม็ดเราก็เลยต้อง เอามาบดให้มันละเอียดเอามาตำ อันนี้เลี้ยงมาประมาณ4 วันแล้วครับก็เลี้ยงกับอาหารนี่แหละ นี่นะครับเราใส่ถุง ไป สักนิดหนึ่งเตรียมไว้ เตรียมป้อนมัน นี่ใส่ถุงแบบนี้ แล้วก็ใช้ อะไรก็ได้ตำลงไปให้มันละเอียด เพราะว่า ลูกมันยังเล็ก มันยังกินเป็นเม็ดไม่ได้แต่ที่ไปซื้อมามันไม่มีเป็นแบบละเอียดมันก็ต้องเลยซื้อแบบเม็ดมานะครับ ตำละเอียดแบบนี้ ตำให้พอละเอียด แล้วก็เราใส่อาหารของ นกเขาชวาหรือนกเขาเล็ก นี่จะเป็นเม็ดแบบนี้ ผสมกันไป สักกำมือหนึ่ง ใส่เข้าไป ใส่ลงไป ปริมาณกะเอานะครับเพราะว่าเรากินหลายวัน จนกว่ามันจะ กินเป็นแบบเป็นเม็ดโตๆได้ แล้วก็ผสมคลุกเคล้ากัน นี่นะครับ ผสมกัน แค่นี้แล้วก็ นี่ครับอุปกรณ์ ป้อน ใช้ถุงพลาสติกเจาะรูนิดนึง นี่นะครับแล้วก็ใส่เข้าไป พอครับนี่ก็เก็บไว้วันหลังอีก หลอดนี่ก็กินประมาณวันหนึ่งวันกว่าๆแล้วก็ปิดใส่ถุงพลาสติก ใส่ครอบไปนี้ไว้เหมือนเดิมเป็นรูนะครับมันจะเป็นรูนิดนึง เพื่อเอาให้ปากมันใส่เข้าไปในนั้น เอาหนังยางรัดไว้นะ นี่นะครับนี่ถ้าเกิดเวลาป้อน อันเมื่อกี้ผมป้อนไปแล้ว เมื่อกี้ป้อนไปนิดนึงแล้ว เวลาป้อนนี่นะครับนกมันจะจิกเข้าไปในนี้มันก็กินเอง นี่ครับแล้วก็ พยายามให้เข้าปากให้มันกินทีละนิดแล้วก็ถอดออกมาให้มันกลืนให้ติด ถ้าเกิดให้มันกินเยอะเดี๋ยวมันจะติดคอ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ ทิ้งกันโดยทิ้งท้ายกันเพียงแค่นี้ แล้วอย่าลืมติดตามชีวิตของเจ้าบุญมี ว่าไอ้เจ้านกที่มันตกมาจาก ต้นไม้ ชีวิตมันจะเป็นยังไงต่อไป ครับวันต่อๆไปเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูกันเรื่อยๆจะอัปเดตกันเรื่อยๆวันนี้ลาไปกันไปก่อนสวัสดีครับ